Reuters ข้อมูลเผยเหรียญ Dogecoin เกือบทั้งหมดถูกถือไว้โดยกลุ่มคนเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นบริษัทด้านการวิเคราะห์ Blockchain ชื่อดัง Chainalysis ได้ออกมาเผยรายงานด้านคริปโตของพวกเขาที่แสดงให้เห็นรูปแบบการถือครอง Dogecoin ของนักลงทุนซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างมากระหว่างเจ้ามือและผู้ถือทั่วไปนักลงทุนหน้าใหม่ถือเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลจากรายงานแสดงให้เห็นว่านักลงทุนรายใหม่ได้เพิ่มสัดส่วนการถือครองเหรียญเมื่อเวลาผ่านไปณเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบ นักลงทุนรายใหม่ถือครองเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมดแต่ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามความนิยมของเหรียญข้อมูลแสดงให้เห็นว่านักลงทุนรายใหม่กำลังเพิ่มการถือครองในโดเย่ขณะที่นักลงทุนรายเก่าลดสัดส่วนการถือครองระหว่างการชุมนุมนักลงทุนเก่าในกรณีนี้ถูกจัดกลุ่มเป็นนักลงทุนที่ถือโดเย่ของพวกเขามานานกว่า สอง ปีนักลงทุนเหล่านี้เคยถือโดเย่โดยคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมดเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบ และในวันนี้ตัวเลขดังกล่าวได้ลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เนื่องจากก่อนหน้านี้เหรียญดังกล่าวอยู่ในช่วงตลาดขาลงที่น่าเบื่อมานาน และเมื่อราคาเริ่มขึ้นพวกเขาก็ทำการทยอยขายออกไป Dogecoin ยังมีจำนวนผู้ใช้งานรายวันเพิ่มขึ้นอย่างมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นตามราคาของโดเย่ที่เคลื่อนไหวไปแตะจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ก่อนปรับฐานลงเนื่องจากราคาเหรียญร่วงลงโดยเฉลี่ยแล้ว ข้อมูลบนเครือข่ายแสดงให้เห็นว่ามีผู้ใช้งาน สามหมื่นสองพัน คนต่อวันเลยทีเดียวคนจำนวนน้อยถือเหรียญ Dogecoin เกือบทั้งหมดปัจจุบันมีผู้ถือ Dogecoin สี่ล้านคนแต่ที่น่าประหลาดใจก็คือผู้คนส่วนใหญ่ใน สี่ ล้านคนนี้ถือเหรียญโดเย่อยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นโดยข้อมูลแสดงให้เห็นว่า สองจุดหนึ่ง ของผู้ถือทั้งหมดถือน้อยกว่า หนึ่งร้อย โดเย่ในวอลเล็ตของพวกเขาในขณะที่เหรียญส่วนใหญ่ถูกถือไว้โดยเจ้ามือเพียงไม่กี่ราย ในมุมมองนี้ Dogecoin มีอุปทาน หนึ่งจุดสามศูนย์ แสนล้านดอลลาร์ข้อมูล Chainalysis แสดงให้เห็นว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ถือเหรียญทำการถือเหรียญ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมดทำให้มีเจ้ามือราวเจ้ามือราว ห้าร้อยสามสิบห้า รายที่เป็นเจ้าของอุปทานส่วนใหญ่ของโดเย่โดยรวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หก แสนล้านเหรียญจาก หนึ่งจุดศูนย์หก แสนล้านเหรียญนี้ สามจุดเจ็ด หมื่นล้านถูกถือโดยนักลงทุนเพียง สามสิบเอ็ด รายเท่านั้นกดอ่านข่าวข้อมูลเผยเหรียญ Dogecoin เกือบทั้งหมดถูกถือไว้โดยกลุ่มคนเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นต่อที่ Siamblockchain